สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะและสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะพบกับคุณครูนะคะในวันจันทร์นะคะเช่นเดิมนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราพบกันนะคะในหน่วยที่ยี่สิบนะคะ ชื่อหน่วยว่างามแบบไทย ซึ่งเป็นการเรียนรู้นะคะผ่านคลิปนะคะเป็นหน่วยสุดท้ายของภาคเรียนที่หนึ่ง นะคะ เอ่อนะคะสิ่งที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้นะคะเรื่องของมารยาทงามแบบไทยนะคะหรือว่าพูดสั้นๆง่ายๆนะคะมารยาทไทย นะคะสิ่งที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้นะคะมีทั้งหมดดังนี้นะคะคือมารยาทในการพูด มารยาทในการเดิน มารยาทในการยืนมารยาทในการนั่งและมารยาทในการรับส่งสิ่งของนะคะจากผู้ใหญ่นะคะสิ่งเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้และนำไปปฏิบัติให้ได้ นะคะ สิ่งที่คุณครูจะพูดนะคะในภาพรวมของเรื่องนี้ก็คือมารยาทนั่นเองนะคะมารยาทหมายถึงกริยาวาจานะคะท่าทางที่สุภาพเรียบร้อยนะคะที่ควรปฏิบัตินะคะในการอยู่ร่วมกันนะคะและถือว่า เป็น วินัยนะคะในการใช้ชีวิตนะคะในการที่จะ ให้เราเนี่ยเป็นคนที่มี มารยาทที่ดีนะคะ เพราะว่าสำคัญมากเลยสำหรับการ เข้าสังคมนะคะการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะสิ่งเหล่านี้ถือเป็นเรื่องสำคัญ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรามาเรียนรู้กันว่ามารยาทในการพูดเป็นอย่างไรบ้างนะคะทุกคนนะคะรู้หมดแล้วนะคะว่ามารยาทในการพูดเป็นอย่างไร ใช่ไหมคะคือเราต้องพูดจาไพเราะนะคะต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่น่าฟังและที่สำคัญนะคะต้องมีคำลงท้ายว่าครับหรือว่าค่ะสำหรับผู้ชายและผู้หญิงนะคะในทุกๆครั้งที่เราพูดนะคะแล้วคำพูดอีกสองคำที่ลืมไม่ได้เลยคือคำว่าขอบคุณนะคะเมื่อเราได้รับสิ่งของนะคะหรือได้รับคำชมนะคะจาก ผู้ใหญ่นะคะหรือว่าจากคนที่เรารู้จัก และถ้าเราทำผิดนะคะโดยที่เราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆคำว่าขอโทษนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมารยาทในการพูดนะคะคือพูดให้มีหางเสียง ครับ ค่ะขอบคุณขอโทษสี่คำนี้เด็กๆลืมไม่ได้นะคะและเด็กๆจะกลายเป็นเด็กที่น่ารักในสายตาของคนทุกคน นะคะสองนะคะมารยาทอีกอย่างหนึ่งก็คือมารยาทในการเดินทุกคนเดินเป็นเดินได้แต่ว่าเดินอย่างไรให้มีมารยาท คือเวลาเดินนะคะห้ามเดินกระแทกเท้าหรือว่าเดินลงส้นเท้าที่เสียงดังๆนะคะ เหมือนกับที่เราโมโหและเราเดินดังๆแบบนั้นนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะจะทำให้ผู้อื่นเนี่ยเกิดความรำคาญเพราะฉะนั้นการเดินที่ถูกวิธีคือการเดินสำรวมตามปกตินะคะแขนแนบลำตัวเดินแกว่งแขนธรรมดานะคะ ซึ่งนะคะ มารยาทในสองข้อนี้เป็นมารยาทง่ายๆที่เด็กๆสามารถทำได้ค่ะ ต่อไปนะคะมารยาทในการยืนนะคะมารยาทในการยืนนี่สำคัญเหมือนกันนะคะเพราะบางครั้งนี่เราต้องยืนต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะยืนคุยกับผู้ใหญ่นะคะหรือว่ายืนเข้าแถวนะคะเพราะฉะนั้นการยืนเนี่ย เป็นสิ่งที่เด็กๆทำได้นะคะทำได้ง่ายๆเลยก็คือการที่เรายืนตรงนะคะแขนแนบลำตัวนี่คือยืนปกติหรือว่าถ้าเราคุยกับผู้ใหญ่ยืนกับผู้ใหญ่นะคะอาจจะเอามือประสานกันข้างหน้าแบบนี้นะคะเอ่อนะคะอยู่ช่วงระหว่าง ต่ำกว่าเอวเล็กน้อยนะคะนี่คือการยืนที่สำรวมนะคะคือยืนพูดกับผู้ใหญ่แล้วก็ฟังผู้ใหญ่นะคะหรือการยืนปกติก็คือยืนตรงนะคะเราอาจจะยืนรอนะคะหรือว่ายืนเพื่อที่จะ ทำกิจกรรมเราก็ยืนตรงตามปกตินะคะสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือการยืนที่ก่อให้เกิดความรำคาญหมายถึงว่ายืนไม่นิ่งยืนเล่นแล้วก็ส่งเสียงดังอันนี้คือไม่ควรที่จะปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นการยืนก็เป็นมารยาทที่สำคัญที่เด็กสามารถทำได้ ต่อไปการนั่งนะคะเด็กๆนะคะ การนั่งเนี่ยจะมีนั่งกับพื้นหรือนั่งที่เก้าอี้นะคะทุกคนก็นั่งเป็นเรียบร้อยนั่งเก้าอี้ก็คือนั่งเอาหลังหลังตรงนะคะแล้วก็หลังเนี่ยจะพิงเก้าอี้นะคะก็ขาก็ยื่นขาวางตามปกตินะคะไม่ใช่นั่งแล้วก็แกว่งขาไปมานะคะหรือว่านั่งไขว่ห้างนะคะอันนี้นะคะถ้าเด็กๆนั่งลักษณะแบบนั้นนะคะจะจะไม่ค่อยน่ารักนะคะส่วนใหญ่จะเป็น สิ่งที่ผู้ใหญ่เขาทำกันแต่ว่าถ้ามารยาทในการนั่งแล้วก็คือนั่งตัวตรงหลังตรงนะคะนั่งฟังนะคะนั่งเรียนหนังสือนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเป็นสิ่งที่เด็กๆปฏิบัติได้อีกเช่นกันนะคะแต่มีอีกอย่างหนึ่งนะคะคือนั่งกับพื้นนั่งกับพื้นคือนั่งพับเพียบ นะคะนั่งหมอบนะคะนั่ง บนส้นเท้านะคะ หรือว่านั่งทำสมาธิสิ่งที่ครูพูดถึงการนั่งเนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กๆนะคะได้เคยปฏิบัติแล้วนั่งพับเพียบก็คือนั่งเอาขาข้างข้างใดข้างหนึ่งนะคะไปทางที่ถนัดแล้วก็เราก็นั่ง ให้เรียบร้อยแค่นั้นเองค่ะบางคน เวลานั่งแล้วที่ไม่เรียบร้อยก็คือใช้เท้าใช้ขานะคะยื่นออกไปนะคะไม่ได้นะคะครูเชื่อว่านั่งพับเพียบเด็กๆสามารถนั่งได้ นะคะแล้วก็นั่งคุกเข่าก็คือนั่งบนส้นเท้านะคะนั่งหมอบคลานก็คือนั่งเหมือนกับนั่งพับเพียบนะคะแต่ว่าเราอาจจะโน้มตัวไปข้างหน้านะคะอันนี้ก็คือการนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ นะคะแต่นั่งพับเพียบนี่ก็คือการนั่งฟังตามปกตินะคะหรือว่านั่งเรียนนะคะ ส่วนการนั่งบนส้นเท้าหรือว่านั่งที่เราเรียกว่านั่งคุกเข่านะคะบางทีเราอาจจะมีกิจกรรมนะคะที่เกี่ยวกับ ศาสนาอย่างเช่นเราไหว้พระนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนั่งคุกเข่าเด็กๆก็สามารถทำได้นะคะ และสุดท้ายนะคะคือมารยาทในการรับส่งของนะคะ การรับส่งของจะมีสองแบบนะคะถ้าเป็นของที่เบานะคะแล้วก็เป็นของที่หนักถ้าของที่เบาเนี่ยเราสามารถใช้มือข้างเดียวได้ส่งของนะคะและอีกข้างหนึ่งก็คือปล่อยปล่อยปล่อยตามปกติที่อยู่ด้านข้างนะคะส่วนถ้าของที่หนักเราใช้มือสองมือนะคะแล้วก็ส่งให้นะคะให้ของให้อยู่ในลักษณะของท่าขวาง นะคะเพราะฉะนั้นการส่งของส่วนใหญ่เราจะ ส่งให้ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะส่งของด้วยของที่เบาและของที่มีน้ำหนักหนักต้องใช้มือสองมือนะคะส่วนกับเพื่อนเราก็ยื่นของให้ตามปกตินะคะแต่รับส่งของในที่นี้ครูหมายถึงว่ารับส่งของกับผู้ใหญ่ นะคะแล้วสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะคือการการไหว้ นะคะเด็กๆสามารถทำได้การไหว้นะคะถ้าเราไหว้ผู้ใหญ่นะคะไหว้ ญาติพี่น้องนะคะที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นอายุมากกว่านะคะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เป็นผู้ใหญ่เลยนะคะเด็กๆหรือว่าไหว้คุณครูทำเหมือนปกติที่เด็กๆเคยทำนะคะอย่างเช่นพนมมือขึ้นนะคะ นะคะแล้วก็ก้มศีรษะลงใช่ไหมคะนิ้วโป้งก็จะแตะที่จมูกนะคะ แบบนี้นะคะแต่ถ้าเราไหว้พระ นะคะพนมมือเช่นเดียวกันนะคะแต่เรายื่นมือเอ่อยกมือขึ้นนะคะนิ้วโป้งอยู่ระหว่างคิ้วแล้วก็ก้มลง นะคะจะมีสองแบบนะคะไม่ยากนะคะอยู่ระหว่างคิ้วแล้วก็แตะที่จมูกนะคะส่วนถ้าเรา รับไหว้น้องนะคะหรือว่าเพื่อนที่มีอายุเท่ากันนะคะตรงๆแค่นี้ไม่ต้องก้มนะคะอยู่ที่คางนะคะนี่คือการไหว้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆอย่าลืมปฏิบัตินะคะมารยาทไทยนะคะเป็นสิ่งที่ ทำที่ใครปฏิบัติแล้วนะคะก็จะเป็นคนที่น่ารักนะคะเราฝึกนะคะเราสามารถใช้ตั้งแต่เด็กจนโตนะคะจะทำให้คนคนนั้นเป็นคนที่มีกิริยามารยาทที่ดีและเป็นคนน่ารักนะคะเด็กๆอย่าลืมไปปฏิบัตินะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปของภาคเรียนที่สองนะคะ เริ่มในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะแล้วเรามาดูกันว่า เราจะมี การเรียนรู้ในเรื่องอะไรนะคะขอให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพโชคดีมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ